มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมีนเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกทำบุญกับบิดามารดา ใบที่สองถวายข้าวสารใบที่สามเติมน้ำมันตะเกียง แม่โว้ยชาวราศีมีนคุณผู้ชมครับไพ่ทำบุญกับบิดามารดาคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้ผมเพิ่งคุยกับภรรยาผมเนี่ย ผมบอกเลยวันนี้ ผมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ตลอดเลย บ้านผมเนี่ยจะมีโกศพ่อกับแม่อยู่ ชั้นบนนะฮะอยู่หน้าห้องนอนผม ทุกเช้าเลยคุณผู้ชม ผมจะโอนเงินทำบุญเนี่ยห้าบาทสิบบาทแล้วผมก็จะยกมือขึ้นเสมอว่า ขออุทิศบุญเนี้ยให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋าขอให้พ่อกับแม่รับบุญนี้นะให้พ่อกับแม่ได้บุญนี้นะและญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าทั้งหมด คุณผู้ชมเชื่อไหมผมทำทุกวันเลย ผมทำทุกเช้าเลย ผมทำตลอดเลยทำตลอดเลยตั้งแต่แม่ผมพ่อผมเสียเนี่ย จนถึงวันนี้ยังไม่หยุดเลย บางที่ก็ห้าบาทบ้างบางที่ก็สามบาทบ้างโอนไปโรงพยาบาลสงฆ์มั่งหมาแมวมั่งปอเต็กตึงมั่งร่วมกตัญญูมั่ง ไอเด็กยากไร้ทุนบวชเบิด ผมอุทิศบุญให้พ่อกับแม่ตลอดเลยและเนี่ยแหละครับหัวใจสำคัญสิ่งใดที่สำคัญที่สุดใครคือพระอรหันต์ในบ้านก็คือพ่อแม่เรา บางทีท่านดุด่าว่าร้ายเรามั่งท่านอยากให้เราได้ดีนะครับ ท่านอยากให้เราประสบความสำเร็จนะครับที่ท่านดุท่านด่าเราบางคนชาวราศีมีนทิฐิแรง ผมมีเพื่อนมีคนดูดวงมีพี่ๆมีนายตำรวจนายทหารนายธนาคารหลายท่าน เป็นชาวราศีมีน ทุกท่านล้วนทิฐิแรงแล้วไม่ค่อยให้อภัยใคร ในเมื่อดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมีนคุณผู้ชมต้องลดทิฐิตรงนี้นะฮะ ครั้งนี้ ไปหาแม่หน่อย คุยกับแม่หน่อยเป็นไงบ้างกินข้าวหรือยังสบายดีไหมเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวหนูไปหานะเดี๋ยวผมไปหานะผมทำผิดอะไรไปผมขอโทษนะ หรือแม้แต่บางครั้งเราอาจจะมองว่าพ่อแม่เราเอาแต่ใจก็ได้นะฮะ เราคิดว่าฉันไม่ขอโทษหรอกแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมอย่าไปคิดแบบนั้นคนกตัญญูกตเวทีอ่ะผมบอกเลยนะแม่งเจริญทุกคน คุณผู้ชมฟังผมไว้ให้ดีนะ นึกออกไหมฮะ ใครคนไหนกตัญญูกับบิดามารดาบางทีเขาไม่เข้าใจเราอย่าไปพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงแข็ง อธิบายให้เขาเข้าใจหน่อยยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ชมออกจากงาน เงินก็ไม่มีต้องไปทำงานรับจ้างยกหูบอกเลย แม่เดือนนี้หนูส่งให้แม่ไม่ได้นะหนูส่งได้เท่านี้นะแม่ แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะพ่อไม่ต้องห่วงนะหนูส่งให้ทุกเดือน อธิบายให้ท่านฟัง แล้วคุณผู้ชมเชื่อเถอะพรดีๆเนี่ยที่ออกจากปากพ่อแม่เนี่ย มันจะส่งผลถึงคุณผู้ชมเออให้ลูกประสบความสำเร็จนะร่ำรวยเงินทองนะมีเงินทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยานะเนี่ยพ่อตาผมก็ให้พรผมตลอดเวลาผมพาพ่อตาผมนั่งรถเมล์ไปหาพ่อตาผมเพราะพ่อตาผมเขาขับรถเมล์นะ เขาเป็นคนขับรถเมล์นะพ่อตาผมเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหม ไอตัวผมเนี่ยตอนเด็กเนี่ยเหมือนที่ผมผมไม่รู้ว่าผมเล่าให้ราศีมีนฟังยังครูเขาถามผมเด็กๆเธออยากเป็นอะไร ไอ้เพื่อนผมก็อยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารผมก็ยกมือเลยแม่งเป็นอะไรดีวะเพื่อนกูแม่งแย่งกูไปหมดแล้ว ผมก็ยกมือเลยผมอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ครับ พอผมโตมาเนี่ยขนาดนี้อยู่กับภรรยาผมผมรู้ว่าพ่อตาผมเป็นเป็นคนขับรถเมล์ผมโคตรดีใจเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าท่านก็คือความฝันหนึ่งของผมว่าที่ผมอยากอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ คุณผู้ชมดูแลให้ดี ดูแลพ่อดูแลแม่ให้ดีแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นผมให้ทริคนิดนึงครับกับชาวราศีมีนครั้งนี้คุณผู้ชมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนคุณพ่อคุณแม่หน่อย เอาให้สะอาดสะอาดเลยหอมๆเลยไอ้ของเก่านะฮะผ้าห่มผ้านวมคุณผู้ชมเอาไปซักหน่อย นึกออกไหมฮะปลอกหมงปลอกหมอนเอาไปซักหน่อย แล้วเปลี่ยนให้ท่านใหม่จำไว้ครับหนุนดวงค้ำดวง การเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้พ่อแม่เนี่ยคือการหนุนดวงค้ำดวงให้กับคุณผู้ชม อย่างน้อยเขาได้นอนผ้าสะอาดสะอาดเขาได้นอนที่นอนหอมๆบางทีเขาแก่แล้วครับจะลุกไปซักจะลุกไปทำอะไรก็ไม่ไหวแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใครเสียแล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้ท่านทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวความสำเร็จนะฮะสิ่งใดที่ปรารถนามันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม ใบที่สองถวายข้าวสาร ไพ่ถวายข้าวสารเนี่ยก่อนหน้าชาวราศีมีนราศีกุมก็จับได้นะครับครั้งนี้เดือนนี้ถวายข้าวสารหน่อย การถวายข้าวสารมันจะทำให้เราบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์บางทีบอกอาจารย์ตังจะกินก็ไม่มีแล้วให้ทำยังไงไม่ต้องทำยังไงสวดมนต์ก็สวดไม่ได้นั่งสมาธิไม่ต้องพูดเลยดูคลิปผมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะทำบุญให้คุณผู้ชมเองคุณผู้ชมโมทนาสาธุแต่ถ้าใครมีสตุ้งสตังซื้อข้าวหอมมะลิอย่างดีถวายพระซะหน่อยเอาอย่างดีเลยนะเป็นข้าวใหม่ต้นฤดูเลย คุณผู้ชมเอาดีๆเลยซื้อโลเดียวพอสี่สิบสองบาท มีหลายยี่ห้อเลยผมไปเดินตลาดเช็คมาหมดเรียบร้อยแล้วแพงที่สุดสี่สิบเจ็ดบาท คุณผู้ชมซื้อสักถุงหนึ่ง เอาไปถวายวัดหน่อย ขอให้ข้าพเจ้าบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ใบที่สามเติมน้ำมันตะเกียง มันฝืดเคืองมันติดขัดมานานแล้ว มันติดมาไม่รู้จะติดยังไงแล้วเมื่อไหร่จะก้าวข้ามตรงนี้สักทีครั้งนี้ไปทำบุญถวายเติมน้ำมันตะเกียงสักนิดหนึ่ง เวลาเติมน้ำมันตะเกียงคุณผู้ชมดูก่อนนะว่าไอ้ตรงน้ำมันตะเกียงเนี่ยไฟมันติดหรือเปล่า คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ ไปดูซิว่าไอ้ตรงที่มันเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยไฟมันติดไหม ถ้าไฟไม่ติดบอกเจ้าหน้าที่จุดไฟให้หน่อยผมขออนุญาตเติมน้ำมันตะเกียงสักนิดหนึ่งครับ แล้วคุณผู้ชมไปทำ คุณผู้ชมอธิษฐานเลย สิ่งใดที่ข้าพเจ้าติดขัด ขอให้การเติมน้ำมันตะเกียงครั้งนี้เป็นแสงสว่างให้กับปัญญาของข้าพเจ้า หยิบจับอะไรหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง หน้าที่การงานรับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านมันติดขัดไม่โตไม่ก้าวหน้าสักทีหนึ่ง ขอให้การเติมน้ำมันตะเกียงครั้งเนี้ยความก้าวหน้าจงบังเกิดกับข้าพเจ้า คุณผู้ชมทำแบบนี้ และจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ปัญหาต่างๆจะถูกผ่านพ้นไปได้อย่างอัศจรรย์ใจ เหมือนไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมว่าไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญเดือนนี้จะทำบุญอะไรเดือนนี้จะไหว้ที่ไหน เดือนนี้จะถวายสิ่งใด ให้ใช้ไพ่รัตนะเป็นเครื่องนำทางเราจะได้ทำอย่างถูกต้องและที่สำคัญคุณผู้ชมสบายใจได้ผมไม่มีเลยว่าโอ้เดี๋ยวต้องไปทำพิธีนะเอ่อวิญญาณบอกแบบนี้อดีตชาติอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีครับมีแต่ทำบุญทำทานสวดมนต์ทำสมาธิ แล้วมันผ่าน มันผ่านได้จริงๆบางคนเขามีความทุกข์กว่าหลายคนที่พิมพ์มาในเนี้ย เวลาผมดูดวงผมรู้เลยและทุกคนเนี่ยผมบอกเลย ผ่านวิกฤตตรงนี้ได้เกือบทั้งนั้น ขอแค่ให้ทำง่ายๆแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีมีนช่วยพิมพ์คำว่าราศีมีน ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากปานตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวเดเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเก สุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ